ภาพก็ตัดมาทางด้านของทิงเฟิงและก็นักบวชหุยชินทั้งสองที่เข้าต่อสู้กันในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทางฝ่ายของทิงเฟิงนะครับที่จะเป็นฝ่ายผู้ชนะในการประลองในรอบนี้ไปนักบวชหุยชินที่ได้เข้าต่อสู้กับนายน้อยทิงเฟิงตัวเขานั้นที่ไม่สามารถเอาชนะได้ในตอนนี้ก็ยอมรับความพ่ายแพ้ไปว่านายน้อยทิงเฟิงเป็นศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดของบรรพบุรุษซูหยางและนิกายเทียนหลานอีกด้วยในตอนนี้ทิงเฟิงก็รู้สึกพอใจมากๆในการที่เขานั้นจะได้กลายเป็นศิษย์ที่แข็งแกร่งของนิกายเทียนหลานแล้วก็เลยได้หันหน้าไปหาพระเอกนะครับขอเข้าท้าสู้ท้าประลองกับพระเอกเลยซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็ได้ตอบตกลงไปถ้าเกิดว่าเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้ข้าจะมอบคัมภีร์โบราณให้กับเจ้าไปถึงสามเล่มเลยจะมีเคล็ดลับวิชาดีๆให้เจ้าฝึกอย่างแน่นอนในตอนนี้ทิงเฟิงก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับตัวเขานั้นก็มีจุดมุ่งหมายอยู่แล้วว่าอยากจะเข้าต่อสู้ท้าประลองกับอาจารย์ของเขาในตอนนี้ไม่รอช้าในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปโดยวิชาหอกของเขานั่นเองแต่การโจมตีของเขาไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้พระเอกใช้เพียงแค่นิ้วเดียวเท่านั้นนะครับในการป้องกันการโจมตีของทิงเฟิงไว้ทิงเฟิงก็ถูกการโจมตีของพระเอกจนลอยกระเด็นลิบลิ่วหายไปในอวกาศเลยทีเดียวนะครับแต่สิ่งสิ่งนี้มันก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาความต้องการที่ทิงเฟิงสร้างขึ้นมาเท่านั้นในตอนนี้ความต้องการที่ทิงเฟิงได้ทำสำเร็จแล้วตัวเขานั้นก็ได้คืนสติกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนกันและภาพก็ตัดมาทางด้านนอกนะครับก็จะเป็นแม่นางกงเหยียนตัวเธอก็รู้สึกไม่พอใจมากๆนะครับที่ท่านโซตงเหมยมาขัดขวางความสุขของเธอเอาไว้ก่อนหน้านี้ความคิดของเธอก็กำลังสวีทหวานอย่างมีความสุขกับนายน้อยทิงเฟิงอยู่แต่ในตอนนี้ก็ดันมีสติกลับขึ้นมาความคิดทั้งหมดก็ดันหายไปหมดซะงั้นในตอนนี้ก็ได้ทำการต่อยเบ้าตาของท่านโซตงเหมยก็ถึงกับเขียวไปข้างหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทิงเฟิงที่สามารถฟื้นสติกลับขึ้นมาได้ถูกการโจมตีของเพกไปก่อนหน้านี้อยู่ในด้านความคิดนะครับในโลกแห่งความเป็นจริงก็ลอยกระเด็นออกมาเลยก็ว่าได้กงเหยียนที่เห็นเช่นนี้ก็ไม่รอช้าในการพุ่งเข้าไปรับเอาทิงเฟิงเอาไว้เลยทีเดียวนะครับในตอนนี้ทิงเฟิงก็มีความรู้สึกดีใจมากๆสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาฟาดฝันไว้ในตอนนี้ก็เป็นจริงแล้วกงเหยียนที่เห็นท่าทีของทิงเฟิงก็คิดว่าสิ่งที่ทิงเฟิงคิดก็คงจะเป็นเหมือนเขาแน่นอนทั้งสองได้เข้าร่วมคอดรักกันอย่างมีความสุขแน่ๆแต่ทว่าทิงเฟิงก็ได้พูดบอกกับกงเหยียนไปว่าสิ่งที่เขานั้นปรารถนามันก็เป็นจริงแล้วตัวข้าได้เข้าต่อสู้กับบรรพบุรุษซูหยางหรือว่าอาจารย์ของข้าเพียงแค่นี้ข้าก็พอใจแล้วในการมีชีวิตของข้าในชาตินี้ซึ่งก็ทำให้กงเหยียนก็ถึงกับแบบว่าเฟลไปเลยทีเดียวนะครับก็นึกว่าจะคิดเหมือนกันไปซะแล้วกงเหยียนก็ถึงกับต้องรีบปล่อยทิงเฟิงลงพื้นกันเลยทีเดียวในตอนนี้แต่ถึงแม้ว่าทุกคนจะสามารถมีสติกลับขึ้นมาได้ก็ตามแต่มันก็ยังมีอีกคนนึงนะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะมีท่าทีที่ผิดปกติไป พลังออร่าสีแดงดำได้พวยพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาแล้วก็จะเป็นนักบวชฮุยชินนั่นเองนะครับจึงทำให้ทุกคนก็ต่างพากันตกใจมากๆไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่านักบวชฮุยชินในตอนนี้กำลังเผชิญหน้าและก็พบเจออะไรอยู่และภาพก็ตัดมาในความคิดของนักบวชฮุยชินสิ่งที่นักบวชฮุยชินได้มาเผชิญหน้าอยู่ในตอนนี้มันก็จะเป็นเหล่าผู้ฝึกตนมารมากมายในการเข้าโจมตีเหล่าศิษย์จากวัดหลิงฮั่นของพวกเขาถึงแม้นักบวชฮุยชินจะพยายามเข้าต่อสู้โจมตีกับคนพวกนั้นแต่ความสามารถของพวกเขานั้นก็ไม่สามารถเอาชนะกลุ่มมารพวกนั้นได้นักบวชฮุยชินถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บแถมก็ยังมีเหล่าศิษย์จากวัดหลิงฮั่นนั้นถูกจับไปเป็นตัวประกันอีกด้วยเพื่อที่จะให้นักบวชฮุยชินนั้นมอบเอาสมบัติที่ท่านเจ้าอาวาสฮุยซื้อได้มอบไปก่อนหน้านี้ส่งมอบคืนมาให้กับพวกเขาซะดีๆถ้าไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่าศิษย์จากวัดหลิงฮั่นพวกนี้จะต้องถูกพวกเราจัดการฆ่าทิ้งไปหมดแน่นอนในตอนนี้เหล่าศิษย์จากวัดหลิงฮั่นพวกเขาก็พยายามที่บอกให้นักบวชฮุยชินนั้นหนีไปถึงแม้ว่าพวกเขาเองจะตายไปพวกเขาจะต้องยอมทำตามสิ่งที่เจ้าอาวาสฮุยซือพูดอยู่ดีนักบวชฮุยชินที่ไม่ได้ยอมมอบสมบัติให้แก่พวกมันไปก็ทำให้เหล่านักสู้กลุ่มมารพวกนี้ทำการโจมตีเหล่าศิษย์จากวัดหลิงฮั่นไปจนหมดเรียบร้อยนะครับฆ่าทิ้งโดยไม่ได้มีความปราณีเลยแม้แต่น้อยจึงทำให้นักบวชฮุยซือตัวเขาที่ได้เห็นเช่นนี้เหล่าศิษย์สาวกจากวัดหลิงฮั่นถูกฆ่าสังหารตายทิ้งไปหมดตัวเขานั้นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ทำการระเบิดพลังปีศาจมารของเขานั้นออกมาเขาโจมตีผู้ฝึกมารพวกนั้นไปตัวเขาก็สามารถฆ่าจัดการผู้ฝึกมารทั้งหมดไปได้แต่ภาพที่เขานั้นได้มาเจออยู่ตรงหน้าหัวหน้ากลุ่มมารที่เขานั้นจะโจมตีข้าไปมันดันเป็นนักบวชฮุยชื่ออาจารย์ของเขาหรือว่าเจ้าอาวาสคนก่อนนั่นเองจึงทำให้นักบวชฮุยชินที่เห็นเช่นนี้ตัวเขานั้นก็ถึงกับรู้สึกผิดในตนเองมากๆไม่คิดเลยว่าเขานั้นจะเป็นต้นเหตุในการฆ่าเหล่าศิษย์จากวัดหลิงฮั่นไปแม้แต่กระทั่งอาจารย์ของตัวเองก็ยังฆ่าด้วยน้ำมือของตัวเองอีกด้วยในตอนนี้นักบวชฮุยชินไม่สามารถควบคุมตัวเองได้พลังมารที่อยู่ในร่างกายของเขากำลังปะทุขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอีกด้วยทำได้เพียงแค่โทษตัวเองเท่านั้นว่าเป็นคนที่ฆ่าเหล่าศิษย์จากวัดหลิงฮั่นไปรวมถึงเจ้าอาวาสฮุยซือหรือว่าอาจารย์ของเขาที่จริงแล้วตัวข้าเป็นใครมาจากไหนกันแน่แต่ในระหว่างที่นักบวชฮุยชินกำลังปะทุพลังมารชั่วร้ายขึ้นมาในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้มาถึงที่นี่พอดีนะครับพลังออร่าสีดำแดงที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณรอบๆในตอนนี้มันก็สว่างไสวขึ้นมาอีกครั้งพระเอกก็ได้บอกกับนักบวชฮุยชินไปว่าตัวเจ้านะไม่ได้ใช่มารชั่วร้ายแต่อย่างใดเจ้าก็คือศิษย์ของข้าศิษย์ของบรรพบุรุษสู้หยางยังไงล่ะในตอนนี้ถึงแม้ว่าเจ้านะจะมีพลังมารที่อยู่ในร่างกายถ้าเกิดว่าเจ้าคิดดีทำดีแล้วสุดท้ายเจ้าก็เป็นคนดีเหมือนเดิมจงจำคำพูดของข้าไว้ฮุยชินและเมื่อที่พระเอกได้ปรากฏตัวออกมาทำการดึงสติของฮุยชินเอาไว้ในตอนนี้นักบวชฮุยชินก็ มีสติกลับขึ้นมาอีกครั้งนะครับตัวเขานั้นก็รู้ตัวตนที่แท้จริงแล้วว่าตัวเขานั้นเป็นใครมาจากไหนในตอนนี้ก็สามารถฟื้นสติกลับขึ้นมาได้เหมือนเดิมแถมไม่ว่าจะเป็นพลังและความสามารถในตอนนี้ก็ยังสามารถปลุกตื่นพลังได้อีกด้วยพลังเทพมารอชูล่านั่นเองนะครับจึงทำให้พระเอกที่เห็นเช่นนี้แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยสงสัยว่าอาจารย์ของเขาคิดที่จะทำอะไรกันแน่แต่พอได้มาเห็นพลังวงเวทนี้ที่สร้างขึ้นมาจะทำให้ศิษย์ของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยก็พอจะรู้เลยนะครับในเหตุผลทั้งหมดของอาจารย์ของเขาพระเอกก็ทำได้เพียงแค่ยิ้มขึ้นมาเท่านั้นแต่ก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเหตุผลที่อาจารย์กระทำขึ้นมันคืออะไรยังไงกันแน่ถึงแม้ทุกคนจะสามารถผ่านภาพลวงตาแรกไปได้ในตอนนี้ภาพลวงตาใหม่ก็ได้ปรากฏมาอยู่ตรงหน้าของพวกเขาแล้วนะครับซึ่งสิ่งสิ่งนั้นมันก็จะเป็นความกลัวของทุกคนนั่นเองใครที่กลัวสิ่งสิ่งไหนคนคนนั้นก็จะได้ไปปรากฏตัวอยู่ในสถานที่แห่งนั้นนะครับและคนคนแรกที่ได้ไปเจอกับสิ่งที่เขานั้นต้องหวาดกลัวในตอนนี้ก็จะเป็นทิงเฟิงและก็สัตว์เลี้ยงของพระเอกนะครับสิ่งที่พวกเขากลัวมากๆมันก็จะเป็นพวกผีถึงแม้ว่าพวกผีกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้มีความแข็งแกร่งเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่สร้างขึ้นมาเท่านั้นแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกเขาหวาดกลัวยังไงก็ต้องกลัวอยู่ดีในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงค้างคาวรวมถึงทิงเฟิงเองทั้งสองก็ถึงกับสลบหมดสติลงไปกันเลยเดียวนะครับส่วนทางด้านของแม่นางกงเหยียนและก็แม่นางชิงชูทั้งสองในตอนนี้ก็ได้มาเผชิญกับความกลัวของพวกเขาและความกลัวของแม่นางกงเหยียนก็จะเป็นความมืดนะครับตัวเธอไม่สามารถที่อยู่ในที่มืดได้ถ้าเกิดสถานที่นั้นเป็นที่มืดตัวเธอก็จะมีความกลัววิตกกังวลขึ้นมาในทันทีและในตอนนี้พอได้มาเผชิญหน้ากับความมืดเธอก็ทำได้เพียงแค่หันหน้าเข้ากำแพงทำได้เพียงแค่หวาดกลัวเท่านั้นนะครับส่วนแม่นางชิงชูสิ่งที่เธอกลัวที่สุดในชีวิตของเธอก็จะเป็นเหล่าพวกแมลงมุมมากมายซึ่งแมงมุมพวกนี้ก็มีจำนวนมากนะครับในการเข้าโจมตีกลุ่มของพวกเธอมาแต่ถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะกลัวมากๆก็ตามนะครับแต่เพื่อที่จะปกป้องแม่นางกงเหยียนตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่อดทนเก็บความกลัวของเธอเอาไว้ทำการโจมตีต่อสู้เพื่อจัดการเหล่าพวกแมงมุมพวกนั้นจนสุดท้ายเธอนั้นก็คิดได้ถึงแม้ว่าแม่นางกงเหยียนนั้นจะมีความกลัวแต่สิ่งที่เธอชอบนั้นมันก็จะคงเหนือกว่าอยู่แล้วในตอนนี้ก็ได้บอกกับเธอไปว่าถ้าเกิดว่าเจ้าทำได้เพียงแค่กลัวแบบนี้ถ้าเกิดว่าทิงเฟิงมาเห็นแล้วล่ะก็เขาก็คงจะต้องขำเจ้าแน่นอนกงเหยียนที่ยินในตอนนี้ก็ถึงกับต้องรีบนะครับรีบลุกขึ้นมาถึงแม้ว่าจะกลัวก็ตามแต่คงไม่สามารถอับอายต่อหน้าทิงเฟิงได้ในตอนนี้ระเบิดพลังพิษของเธอเขาทำการโจมตีจัดการเหล่าพวกแมงมุมพวกนั้นไปเรียบร้อยนะครับแมงมุมทั้งหมดก็ถูกฆ่าจัดการไปแล้วเรียบร้อยจึงทำให้ตัวเธอนั้นก็ถึงกับรู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับทั้งที่ชิงชูนั้นกลัวแมงมุมมากๆแต่ทำไมสามารถยืนหยัดต่อสู้กับแมงมุมพวกนี้ได้ซึ่งแม่นางชิงชูก็ได้บอกกับเธอไป มันก็เป็นเพียงแค่แมงมุมตัวเล็กๆเท่านั้นแมงมุมตัวแค่นี้ตัวเธอนั้นไม่กลัวแน่นอนนะครับพอตัวเธอนั้นพูดจบไปเพียงแค่นั้นแหละครับผมหันไปอีกทีก็ได้ไปเจอกับแมงมุมตัวขนาดใหญ่เบิ่มเทิมพอได้เห็นเท่านั้นแหละครับผมความกลัวที่แบบว่ามีอยู่แล้วนะครับสลบลงไปกันเลยทีเดียวทางด้านของนักบวชฮุยชินเองก็ไม่รู้นะครับว่านักบวชฮุยชินนั้นกลัวอะไรแต่ที่แน่ๆในตอนนี้สิ่งที่เขานั้นได้มาเจอก็จะเป็นหญิงสาวสุดสวยนะครับตัวเธอนั้นก็อ้างว่าเป็นคู่รักของนักบวชฮุยชินมาตั้งแต่ชาติที่แล้วรอที่นี่มานับเวลาพันปีก็ทำให้นักบวชฮุยชินก็ถึงกับบอกเธอไปว่าเจ้านะรอที่นี่มาถึงพันปีเลยอย่างนั้นนะหรอแสดงว่าเจ้านะไม่อาบน้ำนะสิจนสุดท้ายนักบวชฮุยชินก็ไม่ได้สนใจเธอนะครับทำการต่อยเธอเข้าไปที่คางของเธอแบบเต็มๆก็เรียกได้เลยว่าในตอนนี้หัวมุดทะลุขึ้นไปบนเพดานกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ทางด้านของพระเอกและก็แม่นางเหลียนเชียในตอนนี้ความกลัวของแม่นางเหลียนเชียตัวเธอนั้นก็ไม่ได้กลัวอะไรมากนะครับกลัวเพียงแค่พระเอกได้รับอันตรายหรือว่าเป็นอันตรายไปจากเธอเท่านั้นสิ่งที่เธอกลัวก็มีเพียงแค่นี้นะครับแต่ทางด้านของพระเอกเองก็ไม่ได้มีสิ่งที่กลัวแต่อย่างใดตัวเขานั้นมาที่นี่เพื่อมาตามหาแล้วก็ช่วยเหลือเหล่าศิษย์ของเขาเท่านั้นแต่ถึงแม้พระเอกจะไม่ได้มีสิ่งที่กลัวก็ตามนะครับแต่สิ่งที่เขาชอบมากๆมันก็มีเหมือนกันในตอนนี้อาจารย์ของเขาที่ได้สร้างภาพลวงตาขึ้นมาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับแต่มันก็มีเหล่าทรัพย์สินมากมายที่กองเต็มห้องแห่งนี้เลยก็ว่าได้พระเอกที่ไม่ได้กลัวอะไรแต่ก็ชอบทรัพย์สมบัติอยู่แล้วเรื่องที่จะช่วยเหล่าศิษย์ของเขาก็เก็บเอาไว้ก่อนในตอนนี้ก็ต้องรีบเข้าไปเก็บเอาทรัพย์สินสมบัติเอาไว้ก่อนนะครับและภาพก็ตัดมาทางด้านของท่านโซลิวต้งเหมยในตอนนี้ก็จะมีเหล่าสหายของเขาก็ได้มาถึงยังสถานที่นี้แล้วพวกเขานั้นได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีและก็ได้มาบอกกับท่านโซลิวต้งเหมยว่าในตอนนี้มีเหล่าผู้ฝึกตนมารมากมายบุกเข้าโจมตีพวกเขาแล้วไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เลยมาที่นี่เพื่อมาขอความช่วยเหลือนะครับแต่ทว่าท่านโซลิวต้งเหมยก็ไม่ได้คิดที่ช่วยแต่อย่างใดแถมในตอนนี้ท่านโซลิวต้งเหมยก็ได้บอกกับคนพวกนั้นไปว่าความแข็งแกร่งของพวกเจ้าเป็นถึงผู้ฝึกตนที่มาจากโลกเบื้องบนทำไมไม่สามารถเอาชนะเหล่ามารพวกนั้นได้ล่ะจึงทำให้ทั้งสามก็ได้เปิดเผยท่าแท้ของพวกเขาออกมาที่จริงแล้วก็วางแผนอยากจะจัดการทั้งโซลิวต้งเหมยนั่นแหละครับผมแต่ทว่าก็ยังไม่สามารถทำอะไรทั้งโซลิวต้งเหมยได้ทั้งโซลิวต้งเหมยก็ได้บอกกับทั้งสามไปว่าคู่ต่อสู้ของพวกเจ้านะไม่ใช่ข้าหรอกแต่อยู่ที่นี่ยังไงล่ะก่อนที่ทั้งโซลิวต้งเหมยจะเปิดใช้รูปแบบพลังวงเวทในการดึงดูดทั้งสามเข้าไปนะครับจะเป็นสถานที่เดียวกันกับพระเอกอยู่นั่นเองแต่ในจังหวะนั้นมันก็ยังมีคนอีกคนนึงได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงนี้เหมือนกันก็จะเป็นท่านโซลัวนะครับเป็นเซียนที่ถูกเนรเทศมาจากโลกเบื้องบนเหมือนกันในตอนนี้ก็ได้กล่าวชื่นชมไปเลยในแผนการของเจ้ามันช่างเป็นแผนการที่ดีเลยซะจริงๆซึ่งคนที่มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของท่านโซลิวต้งเหมยก็ทำให้เขานั้นก็ถึงกับรู้สึกดีใจมากๆเพราะคนคนนี้เป็นอาจารย์ของเขานั่นเองนะครับแต่ก็จบกันไปก่อนสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่หกสิบสามนะครับทุกคนกำลังสนุกกันเลยทีเดียวเดี๋ยว อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันในตอนล่าสุดที่กำลังจะมาเลยละกันนะครับบ๊ายบาย